สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกผู้ทุกคนนะครับเนาะครับ ครับมื้อนี้ก็เป็นมื้อวันพระเนาะครับเนาะครับวันพระ ทางช่องเชียงยาพาเลาะได้ครับเด้อครับครับ สิได้มาขอครับ มาขอตัวเลขนำปู่ตาผ้าขาวล่ะครับ ครับ สำหรับงวดที่แล้วปู่ตาผ้าขาวก็ให้เต็มๆเนาะครับเนาะ67ครับ ครับเพิ่นก็บ่ปิดบ่บังแหละครับเห็นเต็มๆเนาะครับเนาะ76แต่ว่าเลขธูปของเพิ่นให้ไปที่141ครับ เลขธูปก็ของปู่บ่เข้าเนาะครับเนาะแต่ว่าเบิ่งในต้นไม้ก็ ถือว่าโอเคแล้วครับครับสำหรับผู้ใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับเด้อกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับ ก็มาพร้อมกับเกลำไยคือเก่าล่ะครับ ขอปู่ตาผ้าขาวเนาะครับเนาะครับ ครับตอนนี้ก็สิได้มาเบิ่งต้อนอยู่ท่าก่อนครับ ท่าร่วมพ้นก่อนครับ ตอนนี้เพิ่นก็กำลังเฮ็ดพิธีอยู่เนาะครับเนาะครับ อันนี้ก็เป็นความเชื่อของส่วนบุคคลนะครับเด้อครับสำหรับ ผู้มักในทางตัวเลขล่ะครับ ถ้าผู้คัดก็ผ่านเนาะครับเนาะครับ ตัวเลขงามๆครับ ก็นี่เป็นห้วยเป็นห้องครับ ที่เพิ่นเป็นห้องพาดล่ะครับห้องพาดก็คือว่ามีสามทางเนาะครับเนาะครับ ก็มีสามทาง ครับทางนี้ก็สิไปทางปราสาทครับ ปราสาทเนาะครับเนาะครับ โอ้เพิ่นได้ทำพิธีแล้วเนาะครับเนาะสิเข้าไปเบิ่งตัวเลขนำกันเด้อครับเด้อครับตัวเลขงามๆครับเอามาต้อนมาฝาก FC ทุกผู้ทุกคนครับ ผู้ใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับเด้อกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับสำหรับตัวเลขงามๆเนาะครับเนาะครับ ก็มื้อนี้ก็เป็นมื้อดีแหละครับ มื้อวันพระเนาะครับเนาะครับ วันพระก็บ่ถึงกับวันพระใหญ่ล่ะครับ ก็เป็นวันพระน้อยครับ8ค่ำครับ ครับตัวเลขงามๆก็สิได้ให้ FC เบิ่งล่ะครับจุดธูปครับขอธูปนำเพิ่นเนาะครับเนาะครับ กระจ้อกระจั่นแล้วครับ อ๋อตอนนี้ก็ทางเจลำไยเด้อครับเด้อครับ ทางเจลำไยครับ โอ้แมงหลายเนาะครับเนาะ แมงหลาย บินพุบพับพุบพับอยู่ครับอากาศมันก็ร้อนเนาะครับเนาะมื้อนี้ครับ ทางเจลำไยเด้อครับเด้อทางช่องเจลำไยพารวยครับ เพิ่นก็ได้มา อยู่แล้วครับ ขอนำเพิ่นเนาะครับเนาะครับ เห็นตัวใดแน่นอทางเจลำไยพารวยนั่น ทางช่องเจลำไยพารวยครับ
ค่ะกำลัง
ครับมาหลายเนาะครับเนาะครับมาหลายทางช่องอยู่ครับ ปู่ตาผ้าขาวให้เต็มๆงวดที่แล้วครับ บ่ต้องกลับครับ ล่างเป็นล่างบนเป็นบนนะครับเด้อครับสำหรับปู่ตาป่าขาว แม่นสุดๆล่ะครับเพิ่นให้มาเนาะครับเนาะ
งวดที่แล้วเชียงยาเต้ยเห็นเป็น67
เออนั่นล่ะ
งวดนี้เห็นไป
ยัง
ไปเดี๋ยวนี้เห็นไปบอกนำ
ตอนนี้มาเบิ่งอยู่ฝ่ายนี้ก่อน งามครับเลขงวดที่แล้วครับ67
งวดนี้เห็นไปเนาะ
ครับอันนี้เป็นข้าวปลาอาหารเพิ่นเด้อครับเด้อครับคำหมากคำพูเนาะครับเนาะครับมาขอเพิ่นครับเลขธูปก็ยังบ่ทันได้ลงมาล่ะเจลำไยเห็นไปงวดที่แล้วเนี่ยก็ยังเห็น6ตัว7ตัวพุ่น
โอ้งวดที่แล้วเห็นบักงามๆเลยเรียงแถวสายลายเลยงวดที่แล้วเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งตัวเลขที่เขียนไว้อยู่งวดที่แล้วนะ
งามครับ
เขียนไว้เต็มๆเลย
ครับงวดที่แล้วนี่ครับเบิ่งงวดที่แล้วเนาะครับเนาะครับทบทวนงวดที่แล้วก่อนครับนี่ครับปู่ตาป่าขาวงวดวันที่16นะครับเด้อครับปู่ตาป่าขาวมาให้67เต็มๆแล้วครับ97ตัวกลมของเพิ่นตัวรองก็เป็น67ครับ9กับ6เขาเจ้าว่าเป็นตัวเดียวกันครับ อันนี้ก็เลขธูปเลขหยัง
กลับไว้นั่นล่ะ
ถือว่างามครับ
กลับหัวอวยหัว
งามเนาะครับเนาะครับเอาปู่ตาป่าขาวสิให้งวดนี้เพิ่นตัวใดเนาะเจลำไย
หาซองน้ำต้นมึงดูบ่นะซองมึงดูให้เทื่อเห็นงวดใหม่เนี่ยงวดวันที่1เฮาเนี่ยล่ะงวดวันที่1กันยาเด้อปู่เด้องวดนี้มาขอตัวใหม่เอางามๆเอาชัดๆเลยปู่
เอา
งวดที่แล้วปู่ก็ให้เห็นคักอยู่เข้าเต็มๆ3ตัวเข้า3ตัวเต็มๆเลยงวดที่แล้วเจลำไยมองเห็น
อ๋องวดนี้ปู่เพิ่น
งวดนี้ว่าหันก็เห็นเป็นแวบๆเข้าหนึ่งนั่นน่ะเห็นแวบเดียว
เอาเบิ่งไผเบิ่งมันเด้อครับเด้อครับผู้ใดเห็นหม่องใดก็คอมเมนต์มาครับสำหรับตัวเลข
มองอยู่ต้นเนี่ยจะ
ถ้าเห็นก็เห็นปุ๊บเลยดิ
จะแม่นค่ะ
แม่นเฮาก็ไปบวกกับเลขธูปเลขธูปเพิ่นก็มาแม่นคือกันสำหรับเลขธูปของปู่เด้อครับจับไว้ครับอันนี้ก็เป็นความเชื่อของส่วนบุคคลนะครับเด้อครับเบิ่งไกลๆจักหน่อยเฮาก็ซุ่มเบิ่งเอาทางเจลำไยเห็นไปเนาะ
เห็นแวบเดียว83 มองเห็น 83 แวบเดียว เห็นมาแวบเดียว แต่ว่าที่แรกส่องจะเห็นอยู่แวบหนึ่ง เดี๋ยวพาเบิ่งเลขธูป
เบิ่งเด้อครับเด้อครับ
ที่ต้นน่ะเห็นเป็น 883 เลขธูปก็เริ่มลงมาแล้ว
อ้าว อยู่นี่คือยังเห็น 92 92 ดินี่
บ่
เก้า เก้าเห็นงามงาม เก้าไหม กับสอง มันเป็น 92 ดินี่
บ่
เออ บ่แม่น 93 เอา ซื้อขึ้นซื้อลงก็ได้นะครับเด้อครับ ผู้ใดมักทางตัวเลขครับ โอ้ เห็น 92 คักๆ นะครับ นั่นครับ
92 แม่นบ่
92 เห็น 92 งวดนี่
จ้ะ เลขธูปเพิ่นให้เห็นอยู่นี่ก็จะเป็น 316
โอ้ 16
316 เลขธูป 316
โอ้ มาหมดตัวนั้นน่ะ หก
แต่ว่ามองเห็นอยู่ต้นนี่เป็น 92 บ่จ้ะ
92
เจ๊ลำไยเห็นเป็น 83 เดี๋ยวจะเขียนใส่ลงกระดาษให้เบิ่งนำกันเนาะ เลขที่มองเห็น
โอ้ 92 งามครับ งาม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  โอ้ สวยๆ เลยนี่ โอ้ เลขสวยเลขงามตัวนี้ ครับ มาเบิ่งอีกครับ หกตัวเด้อปู่เด้อ โอ้ รางวัลที่ 1 โลด โปรดภายลูกหลานโลด งวดนี้ละ โอ้ 92 92 เห็นอยู่หม่องใดก็ 92 ครับ ไปเบิ่งเลขธูปนำกันก่อนนะครับ เลขธูปงามๆ เด้อครับ ปู่สิให้ตัวใดแน่เนาะ ทางเจ๊ลำไยก็เบิ่งแล้วล่ะ ตอนนี้ทางช่องเชียงยาพาเลาะก็หาเบิ่งไปเรื่อยๆ ล่ะครับ
วันที่ 1 เนาะ
เออ วันที่ 1 กันยา
กันยา 67
ครับ นี่ก็เป็นความเชื่อของส่วนบุคคลนะครับเด้อครับ พิจารณาเบิ่งครับ สำหรับผู้มัก ครับ ก็มีหมาลงหมาน้อยเนาะครับเนาะ หลาย ครับ อาหารหวานข้าวเพิ่น โอ้
316 แม่นบ่
316
ค่ะ เดี๋ยวจะเขียนลงให้เบิ่ง 3
ตัวหกก็คือสิบ่เต็มใจปานใดดอก
316
เอาตัวหกก็บ่เต็มใจก็เอาแต่สามกับหนึ่งนี่ละไป
เลขที่มองเห็นนะ
นะครับ 316 เด้อครับเด้อ
83 เจ๊ลำไยมองเห็น 83
ปู่ตา ปู่ตาผ้าขาวให้มาแล้วครับ ทางช่องเชียงยาพาเลาะก็เห็นอยู่เมื่อกี้นี่เห็น 92
92 เนาะ
เออ 92 ครับ
อันนี้มองเห็น
92 93 ก็ขึ้นๆ ลงๆ ไปโลดครับ 92 93 ก็ว่าไปครับ ตัวเลขงามๆ เด้อครับเด้อ เอามาต้อนมาฝากเอฟซีสู่ผู้สู่คนครับ
ค่ะ อันนี้ก็คือมอง
ผู้มักล่ะครับ ผู้ขัดก็ผ่านเด้อครับเด้อครับ
คือมองเห็น
อันนี้เป็นความเชื่อของส่วนบุคคลครับ ตัวเลขงามๆ ครับ มาพร้อมกับทางช่องเจ๊ลำไยเด้อครับเด้อ เจ๊ลำไยพารวย เอา มื้อนี้คือสิบ่มีอุปสรรคล่ะครับ งวดก่อนก็มีอุปสรรคก็คือฝนนะครับ วันนี้ครับ อากาศดีๆ ครับ พร้อมกับยุงก็หลาย อยู่ตรงไฮ่ตรงนาล่ะครับ ตอนนี้ครับ อยู่ภูมิเจ้าที่เพิ่นเนาะครับเนาะ ครับ ตรงไฮ่ตรงนา ครับ นี่ก็เป็นเรื่องแปลกนะครับเด้อ สำหรับเจ๊ลำไยกับช่องเชียงยาพาเลาะ ตอนนี้เพิ่นก็บ่ให้ผู้ใดเห็นครับ เพิ่นก็หักไปแล้วครับ แตกสลายไปเลยครับ ผู้ใดสิมาหามาเบิ่งต่อไปเพิ่นก็บ่ให้ครับ สำหรับปู่ตาผ้าขาว อันนี้เป็นเรื่องแปลกนะครับเด้อครับ แปลกมากที่สุดเลยครับ ของเพิ่นก็แตกไปแล้วครับ สำหรับเลขธูปก็บ่เห็นแล้วครับ บ่มีผู้ใดเห็นแล้วครับ ครับ ยืนยันเด้อครับเด้อครับ อันนี้เป็นเรื่องอัศจรรย์ครับ เพิ่นให้แต่เจ๊ลำไยกับช่องเชียงยาพาเลาะครับ ครับ สำหรับตัวเลขที่ได้มาจากปู่ตาผ้าขาวเนาะครับเนาะ ครับ งวดวันที่ 1 นะครับเด้อครับ วันที่ 1 ปู่ตาผ้าขาวให้มาครับ 316 ล่ะครับ สำหรับเลขธูป 38 38 36 92 26 อันนี้ก็เป็นเลขครับ เลขที่ได้เบิ่งจากต้นไม้ล่ะครับ ครับ สำหรับเลขธูปหนักๆ ล่ะครับ
316 นี่แสดงว่าแตกแท้เด้นี่เนาะ
แตกแท้ตัวเพิ่นบ่ให้
แตกเต็มๆ เลยนี่
เออ นั่นเห็นบ่ เพิ่น
แตกเลย
เพิ่นบ่ให้ผู้ใดเห็นเลยครับ
ธูปแตก
ครับ เลย อันนี้เป็นเรื่องอัศจรรย์นะครับเด้อครับ อันนี้
ธูป
ผู้ใดสิมา
แตกแท้ๆ ล่ะค่ะ สามตัวนี่แตกแท้ จับไปเลยนี่ สาม
จับไปเลยครับ จับไปเลยครับ
งามอยู่ มักนำ
งามครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเด้อครับเด้อครับ อันนี้ก็เป็นความเชื่อของส่วนบุคคลครับ เพิ่นให้แค่สองคนเท่านั้นครับ ธูปก็แตกไปเลย สลายไปเลยเนาะครับเนาะ อันนี้ก็บ่มีฟ้ามีฝน บ่มีลมหยังครับ ธรรมดาครับ
เพิ่นยืนยัน
ครับ เออ เพิ่นยืนยันแล้ว เพิ่นให้สองคนเท่านี้
เพิ่นยืนยันว่ามันสิแตกแล้ว
เออ แตกแล้วครับ
แตกแล้ว
เออ แม่นเนาะ ครับ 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 ท้ายนี้ก็บ่มีหยังหลายล่ะครับ ว่าสิขอให้เอฟซีอยู่ดีมีแฮงสู่ผู้สู่คนนะครับเด้อครับ ครับ โชคๆ หมานๆ ร่ำๆ รวยๆ ครับ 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 ทางช่องก็สิได้ลาพี่ลาน้องนะครับเนาะ พ้อกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ